ครับสวัสดีครับวันนี้ก็นะครับรายงานข่าวประจำสัปดาห์นะครับผมวันนี้ผมขออนุญาตรายงานเร็วกว่าเดิมนิดนึงนะครับผมคือรายงานวันที่ 13 สิงหาคมนะครับผมเรื่องแรกกันเลยครับก็คือโปรโมชั่นของโรงพยาบาลนะครับผมประกันสุขภาพเด็กนะครับตัวใหม่นะครับเด็กแรกเกิดนะครับมีแล้วนะครับผมตอนนี้มีให้เลือก2ตัวแล้วนะครับผมแล้วก็โปรโมชั่นฝ่ายขายนะครับแล้วก็ อบรมต่างๆสัมมนาต่างๆสุดท้ายคือขยันไว้ก่อนเพราะกลัวจุดๆๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับอันแรกครับตอนนี้นะครับเนื่องจากโรงพยาบาลนะครับก็มีโปรโมชั่นให้ลูกค้านะครับต่างๆนานาเช่นกันนะครับผมอย่างอันแรกนะครับเขียนว่าหมดกังวลนะครับส่วนเกินค่าห้องนะครับสำหรับลูกค้าที่มีค่าห้องเกิน 2,000 บาทนะครับสามารถอัปเกรดเป็นห้องเดี่ยวได้นะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายส่วนต่างนะครับผมอันนี้ดูรายละเอียดได้นะครับที่โรงพยาบาลเปาโลนะครับผมติดต่อสอบถามได้ตามนี้เลยนะครับผมสามารถ pause แล้วก็ดูข้อมูลได้ตามนี้เลยนะครับผม ต่อมาครับโรงพยาบาลศิครินทร์นะครับโปรโมชั่นคล้ายๆกันนะครับผมก็ flash claim นะครับค่าห้องราคาเดียวนะครับ 2,500 นะครับผมไม่ว่าคุณจะห้อง 5,000 3,500 4,000 นะครับก็ได้ค่าห้องก็คือได้ส่วนลดนะครับเหลือค่าห้องแค่ 2,500 นะครับรายละเอียดก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับผมนะ pause แล้วก็โทรศัพท์หรือว่า QR code ไปได้นะครับผมต่อมานะครับอันนี้เป็นถือว่าเป็นข่าวดีมากมากมากๆเลยนะครับผมก็คือประกันสุขภาพเด็กนะครับผมตั้งแต่แรกเกิดนะครับผมปกติสุขภาพเด็กแรกเกิดเนี่ยของเรามีเรื่องของประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายนะครับซึ่งเหมาจ่ายนะครับมันก็ดีนะครับแต่เบี้ยประกันมันสูงนะครับอยู่ที่ 40,000 ปลายๆนะครับผมซึ่งบางคนก็บอกว่าโอ้ไม่ไหวนะครับผมแต่ผมก็เข้าใจบริษัทนะครับเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายโรงพยาบาลทีนึงก็อย่างน้อยๆก็ต้องมี 5-6 หมื่น 70,000 แล้วนะครับหรืออย่างน้อยถ้าโรงพยาบาลเกรด4ดาวขึ้นไปก็ต้องมีหลักแสนแล้วนะครับผมอันนี้นะครับเบี้ยประกันเริ่มต้นที่นะครับผม 18,000 บาทนะครับผมอันนี้ชื่อสพ80 Refund นะครับก็คืออันนี้คือประกันสุขภาพแบบตามตารางนะครับผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับลองไปย้อนดูได้นะครับแต่ตอนนี้ส่วนเพิ่มคือปกติแล้วเนี่ยมีเรทเบี้ยประกันคือ 6 ขวบถึง 70 นะครับผมแต่ตอนนี้ก็คือมีนะครับผมตั้งแต่ 1 เดือนจนถึงอายุ 70 ปีนะครับซึ่ง 1 เดือนถึง 5 ปีนะครับผมเบี้ยประกันตามนี้เลยนะครับค่าห้องที่ 1,700 บาทเนี่ยเบี้ยประกันที่ 18,000 กว่าบาทนะครับสูงสุดค่าห้องที่ 4,500 บาทนะครับผมบอกก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่เป็นทางการนะครับแบบประกันนี้จะออกมานะครับช่วงต้นเดือนกันยายนแต่สามารถดูรายละเอียดสามารถไปคุยกับลูกค้าได้นะครับแต่เริ่มทำได้คือ ต้นเดือนกันยายนนะครับผมเดี๋ยวรอยังไงอัปเดตอีกทีนึงแล้วกันนะครับโปรโมชั่นเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนวางแผนลูกค้าเก็บเงินสำเร็จนะครับผมสำหรับตัวแทนนะครับผมก็สัญญาแนบท้ายนะครับ3ใน 5 ตัวนี้นะครับผมถ้าใน1กรมธรรม์นะครับมีกรมธรรม์มีสัญญาแนบท้าย3ตัวนี้นะครับผมก็จะได้รับเงินเพิ่มอีก100 บาทต่อ1เคสนะครับผมรับเป็นกำลังใจแล้วกันนะครับถือว่าเป็นค่ารถแล้วกันนะครับผม ดังนี้ครับสพ80 Refund ครับผมที่เมื่อกี้ผมพูดในสไลด์ที่แล้วนะครับผมแล้วก็รพโกนะครับค่าชดเชยนะครับวพ5นะครับก็คือ ประกันสุขภาพที่มีค่า accept นะครับเบี้ยประกันถูกนะครับผมสล2นะครับเรื่องโรคร้ายแรงนะครับผมแล้วก็108โรคมัลติเปนะครับโรคร้ายแรงแบบรับเงินก้อนนะครับผมรายละเอียดลองไปดูในคลิปได้นะครับผมก่อนหน้านี้นะครับผมเป็นอนุสัญญาต่างๆนะครับโปรโมชั่นของผู้บริหารบ้างนะครับผมเรียกว่า OV Plus นะครับสำหรับผู้บริหารหน่วยทุกคนเลยนะครับที่มีค่าบำเหน็จตั้งแต่นะครับ 5,000 บาทนะครับจะได้เพิ่มอีก 10% เป็นต้นไปนะครับผมจนถึงเดือนธันวาคมเลยนะครับผมช่วงนี้ก็ถ้าคุณพยายามช่วยคนเก็บเงินสำเร็จได้เยอะๆนะครับรายได้ก็จะได้รายได้เพิ่มด้วยนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงครับหน่วยท้าสร้างทีมนะครับเดือนสิงหาคมนะครับถ้าคุณมีหน่วยตรงนะครับผมหรือว่าหน่วยข้างเคียงนะครับผมแต่ละหน่วยนะครับผมสามารถชวนคนนะครับมาเก็บเงินชวนคนเนี่ยมาเป็นนักวางแผนการเงินได้นะครับแล้วเขาก็ไปช่วยคนวางแผนเก็บเงินสำเร็จด้วยนะครับค่าคอม 2,500 บาทนะครับหน่วยนะครับผมจะได้โค้ดละ200 บาทนะครับผมนะและสุดท้ายนะครับท้าทายนะครับสำหรับผู้บริหารศูนย์นะครับผมเบี้ยประกันช่วยคนเก็บเงินสำเร็จได้นะครับเบี้ยประกัน 100,000 บาทนะครับค่าคอม 15,000 บาทนะครับผมรับเงินสดอีกนะครับผม500 บาทนะครับลองเช็คเงื่อนไขดูแล้วกันนะครับผมรายละเอียดตามนี้เลยนะครับ ตารางแรกก่อนครับคือตารางอบรมนะครับขอรับใบอนุญาตต่างๆนะครับส่วนใหญ่เป็นภาคบังคับนะครับในการได้รับใบอนุญาตนะครับผม ผมขอเริ่มก่อนเลยนะครับก็คือวันพรุ่งนี้นะครับวันศุกร์ที่14สิงหาคมนะครับมีน้องจอยกับพี่นัทนะครับผมก็เรียนนะครับผม UL นะครับผมเพื่อจะได้ขายกองเขาเรียกไงครับ Universal Life นะครับผมประกันควบการลงทุนนะครับผมต่อมาวันเสาร์ครับน้องเจครับก็ขอรับใบอนุญาตนะครับผมต่อมานะครับวันที่19นะครับน้องสาวของคุณจอยนะครับผมก็ขอรับใบอนุญาตนะครับผมแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่พักไว้สำหรับเดือนหน้านะครับสมัครไม่ทันหรือว่าตารางเรียนอบรมอาจจะไม่ตรงกับเวลางานนะครับผมเวลาที่เราจะจัดสรรได้นะครับผมก็มีพี่พอนะครับผมน้องออยนะครับน้องปิ๊กนะครับผมก็รอเรียน UL นะครับผมแล้วก็หน่วยปกับหน่วยนนะครับพอดีว่าเดือนนี้นะครับยังไม่มีเรียนหน่วยมาตรฐานนะครับเลื่อนไปเดือนหน้านะครับก็อย่าลืมไปสมัครเดือนกันยานะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เต็มเร็วมากนะครับผม แนะนำโครงการอบรมวันหยุดนะครับผม สังเกตนะครับผมทำแถบสีฟ้านะครับอันนี้แถบสีฟ้านะครับก็คือตัวแทนมาตรฐานนะครับของสาย3นะครับผมอันนี้คือสำหรับว่าเปิดใจตัวแทนใหม่นะครับผมอันนี้โดยผู้จัดการฝ่ายบุญชัยนะครับผมอันนี้ก็ไปอบรมได้นะครับครึ่งวันนะครับแล้วก็ของวันอาทิตย์นะครับที่23นะครับผมก็เป็นโครงการตัวแทนมาตรฐานเหมือนกันแต่นี้จัดที่บางนานะครับผมวันเสาร์ที่15จัดที่พระราม9นะครับผมวันอาทิตย์ที่23จัดที่บางนานะครับที่ทำให้คนละที่แล้วคนละวันกันเผื่อบางคนนะครับทำงานวันเสาร์หรือทำงานวันอาทิตย์นะครับจะได้จัดสรรเวลาได้หลายๆกลุ่มนะครับผมเนื่องจากยุค New Normal นะครับตอนนี้ผมทำตัวช่วยนะครับในการช่วยชวนนะครับให้คนมาเก็บเงินสำเร็จนะครับแล้วก็ช่วยหาคนมาช่วยคนเก็บเงินสำเร็จนะครับผมของโครงการตัวแทนมาตรฐานนะครับก็ผมทำคลิปนะครับผมก็คือไว้สำหรับอันแรกเลยครับคลิปเปิดใจนะครับเข้าสู่การนักวางแผนการเงินนะครับจะบอกอธิบายเรื่องของว่าทำไมต้องเป็นนักวางแผนการเงินทำไมเราต้องวางแผนการเงินนะครับผมข้อดีคืออะไรนะครับผมอย่างผมขออนุญาตอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับอย่างวันนี้นะครับถ้าเราเก็บเงินไม่สำเร็จนะครับตัวเราก็เดือดร้อนถูกไหมครับแต่ที่เดือดร้อนยิ่งกว่าคือถ้าเกิดว่าคนรอบข้างนะครับ เราเก็บเงินไม่สำเร็จด้วยนะครับถามว่าเวลาเขาเดือดร้อนเขามาหาใครครับก็มาหาเราเช่นเดียวกันนะครับการที่เราเก็บเงินสำเร็จและเราช่วยคนเก็บเงินสำเร็จรอบข้างด้วยนะครับทุกคนได้ครับตัวเขาตัวญาติพี่น้องก็ได้ตัวเราก็ได้นะครับผมนี่คือตัวอย่างนะครับของคลิปนะครับลองไปฟังกันก็แล้วกันแล้วก็อีกคลิปหนึ่งนะครับผมอันนี้เลยคลิปโครงการชวนเข้าตัวแทนมาตรฐานตรงๆเลยครับผมว่าอธิบายเลยว่าเนี่ยอธิบายว่าจะมีอธิบายเรื่องของรายได้นะครับผมแล้วก็ข้อกังวลใจของคนส่วนใหญ่ที่ไม่ เขาเรียกที่ไม่ค่อยเข้ามาฟังเพราะว่าหนึ่งก็คือกลัวเรื่องของ ความยุ่งยากนะครับเอกสารต่างๆอบรมต่างๆนะครับในเรื่องของการรักษายอดนะครับในคลิปนี้นะครับก็มีอธิบายไว้ด้วยนะครับผมจะได้เพิ่มความกระจ่างก่อนนะครับจะได้สร้างความมั่นใจในการเข้ามาอบรมนะครับผม แล้วก็เมสเสจส่วนใหญ่ที่ผมใช้ในการเชิญชวนนะครับผ่านทางไลน์โดยการที่พิมพ์ไปว่าเปิดใจเข้าสู่อาชีพนักวางแผนการเงินนะครับเหตุผลในการวางแผนการเงินนะครับความสุขของการช่วยคนเก็บเงินสำเร็จนะครับผมก็ลองเอาไปใช้หรือลองเอาไปปรับเปลี่ยนดูได้นะครับลองหรือเข้าไปดูก่อนนะครับผม2คลิปนี้แค่นั้นเองครับประมาณ15นาทีนะครับผมก็แล้วก็จะได้นึกคอนเทนต์ว่าจะคุยกับลูกค้ายังไงนะครับผมจะชวนเขายังไงนะครับต่อมานะครับหลักสูตรอบรมแบบ4วันนะครับมี2แบบนะครับแบบทุกวันเสาร์นะครับอันนี้นะครับเริ่มต้นที่เสาร์นี้เลยนะครับผมก็ตั้งแต่วันเสาร์ที่15แล้วก็22แล้วก็29แล้วก็เสาร์แรกของเดือนกันยายนนะครับผมอันนี้ได้เรียกว่า RTTP นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของเปิดใจนะครับเรื่องของแบบประกันต่างๆนะครับแบบประกันสุขภาพนะครับผมวิธีการวางแผนการเงินนะครับผมสามารถเข้าไป ฟังได้นะครับผมเรียกว่า4วันจบนะครับผม4วันรู้อะครับผมนะครับผมหรือนะครับบางคนบอกว่าเป็นฟรีแลนซ์นะครับไม่สะดวกวันธรรมดานะครับไม่สะดวกวันหยุดนะครับอยากมาวันธรรมดา4วันติดเลยนะครับผมมีครับผม18 19 20 21นะครับผมสัปดาห์หน้านะครับสนใจก็จองได้นะครับตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะที่นั่งน่าจะประมาณสัก 75% แล้วนะครับเหลือประมาณ 25% นะครับถ้าสนใจก็รีบติดต่อมาแล้วกันนะครับทั้ง2โครงการนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมนะ เท่าที่จำได้นะครับค่าใช้จ่ายในการสอนไม่มีน่าจะมีค่ากาแฟสัก200แล้วมั้งนะครับผมเดี๋ยวยังไงผมเช็คให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับถ้ายังไงสนใจก็ไลน์ทักมาก่อนก็แล้วกันนะครับการหนึ่งครับผมเป็นเรื่องของอธิบายเรื่องของการกองทุนต่างๆนะครับเช่นกองทุนรายได้กองทุนค่ารักษาพยาบาลกองทุนชดเชยรายได้แล้วก็กองทุนลดหย่อนภาษีนะครับผมอันนี้มีทุกวันจันทร์ของเดือนสิงหานะครับแต่เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับเราเป็นสัปดาห์ที่2แล้วนะครับผมก็ตอนนี้ก็คือโครงการคุ้มครองรายได้นะครับอธิบายไปแล้วนะครับผมก็ถ้าสัปดาห์หน้านะเข้ามานะครับก็เป็นโครงการเรื่องของค่ารักษาพยาบาลนะครับตารางตามนี้เลยนะครับผมที่สาขาอโศกครับผมส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปดูคลิปนะครับของพวกของโฆษณานะครับขายแกดเจิตต่างๆขายมือถือต่างๆเขาชอบพูดอยู่คำหนึ่งครับ รู้ทุกเครื่องนะครับแต่ไม่ต้องซื้อทุกเครื่องก็ได้นะครับผมอันนี้ผมก็เลยเลียนแบบมาบอกว่าเรารู้ทุกโครงการนะครับว่ามีอะไร แต่ไม่จำเป็นต้องเรียนทุกโครงการนะครับเราแค่เก็บไว้ทดไว้ในใจก่อนนะครับเผื่อวันใดวันหนึ่งนะครับเช่นว่าโครงการ Keyman นะครับผมโครงการออกบูธอะไรเงี้ยครับผมถ้ามีคนสนใจหรือทีมงานเราถนัดเรื่องนี้เราจะได้แนะนำให้เขาไปเรียนได้หรือวันนี้เรายังไม่พร้อมอีก3เดือน5เดือนปีนึงเราอยากจะสนใจเรื่องนี้เราก็ไปเรียนได้นะครับผมถึงบอกว่าให้รู้ทุกโครงการนะครับแต่ไม่จำเป็นต้องไปเรียนทุกโครงการให้หมดนะครับผมเอาที่เราคิดว่าเราพอใจเราจะสรรเวลาได้แล้วกันนะครับช่วงนี้เลยโควิดมาแล้วนะครับผมก็จะมีการพบเจอกันนะครับทุกเดือนนะครับผมซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมงานเราคิดว่าอยากจะเจอกันอยู่แล้วนะครับเจอกันเมาส์มอยนะครับผมวันที่22นะครับผมก็มีผู้รับรางวัล5คนนะครับผมไปรับรางวัลที่ The Icon สยามนะครับลงเรือนะครับล่องเรือไปนะครับผมอย่าลืมนะครับผมอย่าไปนัดใครนะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะครับผมแล้วก็12กันยานะครับมีสัมมนานะครับต่างจังหวัดนะครับของทางฝ่ายแล้วนะครับผมผู้บริหารทั้งหมด6คนนะครับไปที่พัทยานะครับผมเอาใกล้ๆแล้วครับเพราะว่าอย่างที่ทราบนะครับเพราะว่าเราก็มีมนุษย์ลุงมนุษย์ป้านะครับคุณลุงคุณป้าที่น่าเคารพนะครับเขาก็ไม่อยากนั่งรถนานนะครับใกล้ๆแค่นี้กำลังดีนะครับเน้นกินเน้นถ่ายรูปนะครับผมเน้นชมวิวนะครับผมแล้วก็19นะครับมี MDRT นะครับผมตรงนี้นะครับเป็นวันแห่งเกียรติยศนะครับผมไปรับรางวัลนะครับก็ จัดเป็นแบบ gala dinner นะครับผมเดี๋ยวรายละเอียดดูในสไลด์ต่อไปแล้วกันนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับเรื่องสัมมนาที่พัทยานะครับผมอยากไปเที่ยวด้วยกันนะครับผมก็แนะนำครับถ้าขึ้นหน่วยนะครับก็ไปฟรีเลยนะครับผมก็เดี๋ยวรายละเอียดค่อยว่ากันละกันส่วนขึ้นศูนย์จากหน่วยเป็นศูนย์ก็ไปฟรีเหมือนกันนะครับผมค่อยว่ากันก็แล้วกันนะครับงานวันแห่งเกียรติยศนะครับรอบนี้ก็เป็นรอบ New Normal นะครับผมก็จัดที่ไอคอนสยามนะครับเพราะว่าไม่ได้ปกติจัดที่ Impact นะครับผมรอบนี้ก็คือเอารับเฉพาะแขกแล้วก็คนรับรางวัลเท่านั้นนะครับผมก็รอบนี้ผมชวนภรรยาไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะติดต่อไปที่อีกคนนึงแล้วกันนะครับแขกอีกหนึ่งท่านนะครับผมไปที่ gala dinner นะครับผมรายละเอียดตามนี้เลยนะครับสุดท้ายนะครับเรื่องการเปลี่ยนแปลงการทำงานนะครับผมไปหาลูกค้าหรือไปหาคนรู้จักนะครับเขาจะบอกว่าช่วงนี้ครับ ขอขยันทำงานก่อนนะครับต้องขยันทำงานหน่อยนะครับขยันเพราะอะไรครับเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าโชคร้ายหรือจำเป็นต้องมีการ lay off พนักงานขึ้นมาเนี่ยครับเขาจะได้ไม่ต้องอยู่ในตัวเลือกแรกนะครับผมถามว่ามันผิดไหมมันไม่ผิดเลยนะครับเขาทำแล้วความอยู่รอดมันถูกต้องเลยนะครับผมเพราะว่าก็อย่างที่ทราบนะครับเพราะว่าสมัยนี้มันไม่แน่นอนนะครับเรื่องของธุรกิจเรื่องของแผนกเราจะโดนยุบนะครับหรืออะไรยังไงก็ได้นะครับผมแต่นิดนึงครับถ้าเราทำเพราะเรามีความสุขมันโอเคนะครับแต่ถ้าเราทำเพราะว่ามันเกินความสุขไปแล้วมันไม่ใช่ความสุขแล้วนะครับผมอยากจะให้ขยันเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับผมมาดูในงานที่2หรืองานวางแผนการเงินตรงนี้นะครับเผื่อความไม่แน่นอนในอนาคตนะครับบอกก่อนนะครับผมไม่เคยบอกว่างานประจำไม่ดีนะครับผมว่ามันดีหมดทุกอย่างแหละครับผมเพียงแต่ว่าเราสุขกับอะไรนะครับแต่วันนี้นะครับการทำงานนะครับก็เหมือนเราเป็นฟันเฟืองนะครับตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ในโรงงานหรืออยู่ในหุ่นยนต์อะไรสักคนอยู่ในธุรกิจนะครับสักอันหนึ่งนะครับ ถ้าเราธุรกิจดีฟันเฟืองตัวนี้อยู่ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดธุรกิจมันเกิดไม่ดีนะครับถึงแม้ฟันเฟืองดียังไงนะครับ ฟันเฟืองนี้ก็อาจจะอยู่ไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมในเรื่องของความไม่แน่นอนนะครับผมแนะนำนะครับให้ลองหาหนทางเพิ่มดูนะครับผมการเป็นนักวางแผนการเงินช่วยคนเก็บเงินสำเร็จก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับผมคุณจะทำงานอื่นก็ได้นะครับผมแต่ยังไงแล้วคุณก็ต้องมาวางแผนการเงินให้กับชีวิตให้กับครอบครัวให้กับคนรอบข้างอยู่ดีนะครับผมก็คลิปนี้นะครับก็ขอสรุปการทำงานแต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้ามีอะไรก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับขอให้ทุกคนเก็บเงินสำเร็จนะครับช่วยคนอื่นเก็บเงินสำเร็จด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับผมครับสวัสดีครับ